สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดูการประกอบบายศรีสู่ขวัญหนึ่งชั้น ส่วนมากทางร้านก็จะเป็นงานบายศรีพานเล็กๆนะครับ ก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับช่างทีก็กำลังเสียบตัวโครงบายศรีให้เข้ากับพานนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของกรวยจีบนะครับ พานที่ใช้จะเป็นพานไผ่ขดสีขาวนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว หาเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ตามเพจต่างๆได้นะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับ เอาแป้นมาลอง อันนี้ก็จะเป็นช่อบายศรีแม่สิบสามนะครับ จะเห็นว่าจะมีส่วนของถักเปียรองแม่บายศรีนะครับ วิธีการประกอบก็นำถักเปียหรือเราเรียกว่าตัวหนอนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ข้างในก็จะใส่ลวดด้วย จากนั้นก็นำช่อบายศรีมาวางด้านบนนะครับ ก็จะประกอบในลักษณะนี้นะครับ ก็ดัดให้ช่อบายศรีมีส่วนโค้งเล็กน้อยนะครับ เราก็จะใส่ลวดเข้าไปในขั้นตอนในการทำช่อบายศรีด้วย จากนั้นก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ปักลงไป ปักเสร็จแล้วก็เอาไม้อีกอันนึงดันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อที่สามนะครับ วางเสร็จก็เอามาตะปูเข็มนะครับ ปักให้อยู่ก่อน จากนั้นก็เสียบด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เสียบลงไปให้อยู่นะครับ ให้เออเสียบทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อความมั่นคงนะครับ นี่ใช้วิธีก็เสียบแล้วก็ใช้ไม้อีกอันนึงดันเพื่อให้ไม้เข้าไปไม่โผล่นะครับ หลักๆก็จะทำให้ได้สี่ทิศก่อนนะครับ แล้วก็นำอีกสี่ช่อที่เหลือมาแซมตรงกลางนะครับ วิธีการประกอบแบบนี้ก็จะสามารถทำให้ช่อบายศรีมีความห่างกันพอดีนะครับ ตัวโครงก็จะมีขนาดกว้างประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก นิ้วนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามขนาดรูปแบบของพานได้นะครับ เพื่อนๆ เวลาตัดโครง อันนี้ก็แซมช่อบายศรี พอประกอบบายศรีเสร็จแล้วนะครับ พานนี้ก็จะเป็นช่อบายศรีทั้งหมด แปด ช่อนะครับ รองด้วยถักเปีย ก่อนที่จะประกอบมาลัยก็ฉีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดน้ำผสมน้ำมันมะกอก เห็นว่าช่างทีกำลังฉีดอยู่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการมัดมาลัยแบนนะครับ บางทีกล้องจะสว่างหรือว่าแบบดูดแสงไม่ดูดแสงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้มีอีกเครื่องหนึ่ง มัดแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็จะแซมด้วยดอกดาวเรืองนะครับ ตรงกลางก็จะมีดอกบานไม่โรยสีชมพูนะครับ แซมลงไป อาจจะใช้ดอกไม้อย่างอื่นแทนด้วยนะคะ แทนก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามหรือตามวัสดุอุปกรณ์ที่มี อันนี้ก็จะเป็นถ้าเห็นข้างบนกลวยก็จะเห็นเป็นมาลัยซี่ดอกรักนะครับ ไปอีกสองชิ้น ขนาดก็ลดหลั่นตามกันไปตามขนาดที่ปักนะครับ ตรงฐานกลวยนะครับ ก็จะเราก็จะเสียบดาวเรืองเพิ่มไปอีกนะครับ หาดอกเล็กๆเสียบตรงฐานกลวยเพื่อจะปิดตรงรอยแม็กตรงฐานกลวยนะครับ นี่วิธีก็กำลังปิดแค่เอาไม้เสียบลูกชิ้น เอ่ย ไม้จิ้มฟันนะครับ ปักลงไปในดอกดาวเรืองแล้วก็เสียบเรียงๆเข้าไป ให้มีดอกขนาดไอ้ดอกต่อกันนะครับ ตรงฐาน จะเสียบด้วยดอกไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับ นี่ ก็เสียบไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นข้างบนนะครับ ข้างบนที่เห็นเนี่ย ก็จะใส่มาลัยตุ้มนะครับ เป็นมาลัยตุ้มกล้วยไม้ ออกโทนสีชมพูหวานๆ สีพีช จากนั้นในส่วนของยอดใบสีนะครับ จะใส่ตัวดอกข่า ทาง ทางร้านผมจะเรียกว่า ดอกข่ายอดใบสีนะครับ จะเป็นดอกข่านำมามัดดอกข่าบาน แล้วก็เสียบใส่ลวด ก็จะมีดอกรัก มีเปลือกครอบ แล้วก็มีดอกพุดตรงปลายนะครับ การที่มีงานไปไอยอดใบสีนะครับ จะช่วยให้งานใบสีของเรา พานใบสีของเราดูสวยดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เสียบลงไปทุกช่อใบสีเลย อาจจะเปลี่ยนเป็นออดอกกล้วยไม้สีอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นดอกกุหลาบ กุหลาบมอญกุหลาบหนูก็ได้นะครับ นำมาเสียบต่อกัน สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็เสียบลงไปให้ทุกยอดนะครับ ตัวใบสีทั้งหมดก็จะเป็นแปดช่อนะครับ จากนั้นแล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะฉีดน้ำมันมะกอกเพิ่มอีกเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ นี่งานของเราก็เสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากเพื่อนๆให้กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญเลยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเป้กับช่างทิในการทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีงานอะไรก็จะมาให้เพื่อนดูอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ